แต่ใช้เครื่องกอเราก็รู้ว่าในสมัยยุคพ่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั้นยังไม่มีเครื่องกอ ก็จะต้องเป็นงานแกะแบบนี้แล้วแกะเนี่ยเขามีการเซาะเข้าไปข้างในเห็นไหมก็จะมีมิติ องค์พระก็จะลอยเด่นขึ้นมา นี่แต่นะก็จะมีการบันทึกประวัติหรือทำลงในหนังสือพระเครื่องไว้ว่า พบเจอพระหลวงปู่ทองวัดราชโยธาอยู่ในวัดคูบอน เมื่อวานนี้ตรงนี้ นี่ นะครับ เอาว่า อันนี้ซื้อเมื่อคืน เข้าใจไหมไหลพระเสร็จยังมีคนเอาพระมาขายให้ จะซื้อพระกลางคืนบางทีค่อนข้างจะวิววิว นี่บางคนที่บางทีซื้อพระกลางคืนไม่ได้กลัวเก๊นะ นะครับกลัวเขาเอามาแล้วไม่บอกเจ้าของพระ นี่
ชมนางกวักครับนางกวัก
อ่ะนี่ นางกวักที่ไหนครับ
นางกวักที่ไหนครับองค์นี้
นี่ อันนี้พระนางกวักที่ไหนครับเพื่อนๆ
หลวงพ่อเดิมชัดๆพ่อเดิมพ่อเดิมพ่อเดิม พ่อเดิม
อันนี้คือชัดเจน
พ่อเดิม โอ้โหพี่พี่บอกพ่อเดิม
นี่ อันนี้แบบเข้าใจง่าย นะครับวิธีดูว่าเป็นนางกวัก เก่าก็คือเนี่ยฮะ งานแกะ งาช้างงาช้างไม่ได้แกะง่ายนะใครคิดว่าง่ายลองไปแกะงาช้างให้ผมดูที อ่าถ้าใช้มีดแกะเนี่ย ยาก แต่สมัยนี้ใช้เครื่องใช่ไหมใช้เครื่องกอมันก็ง่ายแต่ใช้เครื่องกอเราก็รู้ว่าในสมัยยุคพ่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั้นยังไม่มีเครื่องกอ ก็จะต้องเป็นงานแกะแบบนี้แล้วแกะเนี่ยเขามีการเซาะเข้าไปข้างในเห็นไหมก็จะมีมิติ องค์พระก็จะลอยเด่นขึ้นมา นี่ พอเดิมหนองโพ สวยสมบูรณ์โอ้โหเฮ้ ให้ผมแกะไหม เพราะยังไงคุณก็ไปเลี่ยมทองอยู่แล้ว
พ่อเดิมชัดเจนครับแกะได้สุดยอดเซาะพิมพ์ได้งดงาม
อ่าที่ผมอยากจะแกะออกจากพลาสติกเนี่ยเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าใจเห็นทั้งองค์แล้วพระเขาจะสวย ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งปันแกะเลยดีฟ่าขอครีมตัดหน่อยลูก แต่ถ้าแกะเนี่ยแบงค์ งาเนี่ยต้องใช้เรื่อยๆ
ดูเก่าเข้าใจง่าย
ถ้า หืม
พี่ก็บอกว่าดูเก่าเข้าใจง่าย
ใช่
ต้องใช้เลื่อยใช่ไหม
ต้องใช้เลื่อย
อันตราย
พอได้ใช้ครีมบิดเดี๋ยวบิน
อืมใช่
เนี่ย
หล่อพ่อน้อยเท่าไหร่ครับ
ไหนใครรู้จักรูปหล่อพระน้อย
พี่สาลิศ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มีปิดตาวัดพ่อชมวัดเส่งไหม
หายาก นี่เสื้อเกราะเมืองเพชรพ่อชมวัดสิงห์
พี่นัทบอกหลวงพ่อเดิมครับเนื้องา
อ่านะนี่
เท่าไหร่ครับอาจารย์เนื้องา
ปิดตาพ่อชมวัดสิงห์ไหมอ่านะถ้ามี ถ้ามือยกเก้าสิบองศาจะนิยมกว่ามือยกสี่สิบห้าองศาขอบคุณที่พิมพ์บอกอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเพราะผมไม่เคยได้ใช้ความรู้นี้ในการพิจารณาพระเลย นะครับ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเพิ่งมาของเด็ดไปยังครับ
ยังครับยังครับอ่านี่อันนี้รูปนะเหมือนหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองรุ่นสอง นี่อันนี้รุ่นสอง
รูปหล่อพ่อน้อยเท่าไหร่ครับพี่อาริยะสวัสดีพี่อาริยะสวย
อ่ารุ่นสองครับสวัสดีครับพี่อริยะ ส่วนนี้รูปหล่อพ่อเงินอ๋ออันหนึ่งรูปหล่อพ่อน้อยองค์หนึ่งรูปหล่อพ่อเงินเอา นี่ เอากันให้สุด นี่รูปหล่อพ่อน้อยแล้วก็รูปหล่อพ่อเงินนะยายหอม อืม อ่าเขาพูดจริงอยู่แล้วครับแต่น่าจะเป็นการแยกในยุคหลัง อ่ะใครที่อยากได้พระเครื่อง วันนี้ ใครที่อยากได้พระเครื่องไปเก็บสะสมไปใช้พุทธคุณกันแล้วกดโอเคมา จะเริ่มจากพระกล่องนี้ก่อน นะครับ
พระกูวัดคูบอน
อันนี้ นี่ โอ้ต้องบอกว่า นี่แนะนำเลย แนะนำเลย อันนี้ เนี่ยพระกรุวัดครุบอนคืออยู่ในนะอุโบสถเก่าวัดคูบอน
โอ้โอโอ้โหปูทอง
อ่าอันนี้คือพระของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา นี่คือพระเครื่องที่แตกออกมานะจากวัดคูบอนแล้วนักสะสมนี่คนเล่นของคนที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลไปนะฮะ ทำบุญเอากันมาจนหมด และเขาเก็บด้วยศรัทธาเขาไม่เอาออกมาปล่อยเช่าด้วยก็เหมือนกับท่ากระดานกู่ท่ามะขามนั่นแหละครับ นี่แต่นะก็จะมีการบันทึกประวัติหรือทำลงในหนังสือพระเครื่องไว้ว่า พบเจอพระหลวงปู่ทองวัดราชโยธาอยู่ในวัดคูบอน นี่ที่เรียกว่าพระกรุวัดคูบอน อ่ะคราวนี้เราก็มาทำความรู้จักกับพระกรุวัดคูบอนซึ่งเป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธากัน หลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นใคร หลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นเจ้าของเหรียญคณาจารย์มูลค่า สองถึงสาม แสนบาท นี่ที่ จะมีการเรียกว่าบล็อกหน้าจมบล็อกหน้าลอยอะนะครับ หลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นพระเถราจารย์ นะที่ได้รับ ความเลื่อมใสศรัทธาในอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ตอนเกิดสงครามโลก ได้นำท่านนะขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็โรยทรายเสกรอบกรุงเทพ เพราะณตอนนั้น นะครับ ถามว่าจะให้พระเกจิสักองค์ไปโรยทรายเพื่อคุ้มครองกรุงเทพมหานครเนี่ยองค์นั้นต้องเก่งจริงไหม ด้วยความที่ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่มีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะครับพระบางองค์แปดสิบนี่แก่แล้วนะ เจ็ดสิบนี่แก่แล้วนะอยู่ร้อยปีนี่ถือว่าเทพแล้ว ท่านร้อยสิบเจ็ดปี นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ย ที่พระขุดสระองค์เป็นล้านเนี่ยนั่นคือศิษย์นะเอกหลวงปู่ทองวัดราชโยธา วัดราชโยธาอยู่มินบุรี และ นะเป็นพื้นที่ที่เกิดความอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งถ้าคุณเข้าไปบ้าน ของชาวบ้านแถวมินบุรี ชาวบ้านแถวมินบุรีมีเชื้อสายแขกครับ เชื้อสายแขก แต่ในบ้านนะชาวบ้านมินบุรีที่ปีเชื้อสายแขกกลับมีพระของหลวงปู่ทองวัดราชโยธาแทบทุกบ้าน คุณแปลกใจไหม เพราะอะไร เพราะปู่ทองวัดราชโยธาได้แสดงอิทธิฤทธิ์ จนคนแขกเนี่ย นะฮะนับถือเลื่อมใสศรัทธา ไปทำบุญเอาของของท่านกลับมาเก็บไว้ในบ้าน นี่ฮะ ปู่ทองวัดราชโยธา ผมเอาว่า ใครๆต้องเคยได้ยินสมเด็จเขียวเหนียวจริง บึงพญาสุเรน นั่นคือพระปู่ทองวัดราชโยธา แต่ถ้าว่าของดีแบบเนี้ย คนที่เขาเก็บไปอ่ะไปทำบุญมาจากวัดตอนนั้นอ่ะเขาไม่ขายไง เราเลยไม่ได้แขวนพระดีกันณวันนี้มีพระของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา เนี่ย มาให้แฟนเพจสันขวานได้รู้จัก เพื่อนๆว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม
ปู่ทองเป็นศิษย์พ่อน้องของสมเด็จโต
อ่ะใช่ครับ
ศิษย์สำนักเดียวกับสมเด็จโตพรหมรังสีครับพิมพ์ขาควายแบ่งบูชาเท่าไหร่ครับพี่วิยะ
เนี่ยผมถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมตอบผมก่อน
ศักดิ์สิทธิ์มากครับอาจารย์
เราไม่มีโอกาสได้พระหลวงปู่ทองอะอะไรก็หลายตังค์เหรียญเป็นแสนปิดตาเป็นหมื่นแล้ว บึงมายาลุเซนบึงมายาสุเรนก็เป็นหมื่นแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ครับปิดพิมพ์นี้หนึ่งพันพี่นฤพล
เนี่ย ใครอยากได้สมเด็จนะเนี่ยพระผงลีลาขาควายปู่ทองวราโยธาวันนี้ผมเคยแบ่งปันไปเท่าไหร่จำไม่ได้ เอาเอาวันนี้เอาตามนะทุนที่ได้มาแล้วกัน นี่ พระลีลาหลวงปู่ทองวราโยธานี่คือศักดิ์สิทธิ์นี่คือเป็นวัตถุมงคลที่เรามีความสุขในการที่จะแบ่งปันให้แฟนเพจเราวันนี้ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครเอาพิมพ์ปิดไป
องค์ละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
ขอห้าองค์ครับท่านหนึ่งพันพันห้า พระปู่ทองวราชโยธาที่ทันชีวิตปู่ทองเสกของที่ไม่ทันเหรียญที่ไม่ทันยังเล่นกันหลายหมื่น อันนี้ทันท่านเสกแล้วที่มาคือแตกมาจากกรุวัดคูบอน นะที่มาคือพระแท้อยู่ในวัด นะครับเราไม่มีโอกาสที่จะได้แขวนได้ใช้เพราะเศรษฐีสมัยก่อนเก็บไปหมด ตอนนี้เหมือนเราได้มีโอกาสนั่งเครื่องย้อนเวลาไปนะได้นะแบ่งปันพระ ของหลวงปู่ทอง แขวนไปเถอะนะผมบอกเลยนะครับใครที่แขวนพระพิมพ์นี้ในคอนะไปไหนมาไหนแขวนติดคอนะ ไม่มีตายโหงผีไม่หลอก
ปิดพันห้า
นี่แล้วชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพราะเป็นพิมพ์ลีลา เอาว่าต้องเก็บแล้วแหละน่าจะหมดแล้ว
พี่รัตเชษฐ์ปิดเจ็ด
อ่ะ
พี่ ปฏิพัฒน์หนึ่งโอ้พี่นรินทร์หนึ่ง
เอาน่า น่าจะหมดแล้วต้องไปอย่างอื่นกันแล้ว ต้องไปอย่างอื่นกันแล้ว
เคยได้สี่เหลี่ยมไปสามองค์ให้รุ่นพี่ที่โตกันมาตั้งแต่เด็กไปองค์หนึ่งกำลังคิดอยากได้พิมพ์ลีลา
อ่าสุดยอดครับอ่ะอันนี้ก็พิมพ์สี่เหลี่ยม นี่
โอ้
เมื่อกี้ใครพิมพ์ปิดสามพันนะ
พี่วิยะครับ
ดูดิเนี่ยเนี่ยพระดีๆราคาหลักพัน
โห
เอาพี่ไม่ต้องพี่วิยะได้หนึ่งองค์
อ่า
ไม่ต้องโอนมาสามพัน
เท่าไหร่ครับพี่
นี่ องค์สวยสุด อ่าองค์นี้สวยสุด องค์สวยสุดนี้ให้พี่วิยะไป อ่าส่วนสององค์ข้างบน นี่พิมพ์สี่เหลี่ยม
อืม
เอาองค์ละสองพันห้า
องค์ละสองพันห้าครับ
ด้านล่างสวยน้อยหน่อย
อืม
เอาองค์ละสองพัน มีแค่นี้นะสองพันห้าสององค์สองพันสององค์อันนี้ของพี่วิยะ
สองพันห้าคุณอาศักดิ์นรงค์ปิดหนึ่ง พี่วิยะบอกขอบคุณครับ
ครับ
พี่
อ่ะอันนี้ให้พี่สักกะลง
พี่โอภาสไอพี่พงษ์โอภาสาสปิดหนึ่ง
อ่ะสองพันห้าใช่ไหม
ครับ
สองพันพี่
ชัดชัย
อ่านี่พี่ชัดชัย
นางกวักพ่อเดิมครับนางกวักหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ
นี่
พ่อน้อยพี่อริยะ
แบบ อ่าได้ครับแบบเข้าใจง่ายแบบนี้ นี่ จริงๆแบบนี้อยู่ในตลับทองหมดแล้ว ถ้าองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่นางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อ้าวสองนาที
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้าพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นบาท
นี่นางกวักพ่อเดิมถ้าดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆแบบนี้ถ้าตัวจริงแบบนี้นะเขาตีกันหลักแสนครับเพราะไม่ได้มีเยอะ แต่ที่เจอบ่อยๆอ่ะคือขนาดเล็กก็หลายๆหมื่น
มาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
อ่าแต่ที่หลักพันน่ะอันนั้นส่วนมากจะไม่ได้เก่าแบบนี้อ่าถ้าเก่าแบบนี้หลักแสนครับ เก่าและใหญ่แบบนี้นะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
โอ้ หมื่นกว่าบาทไม่ได้เพราะเดิมหรอกครับ ถ้าไซส์เล็กๆได้แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้นี่ใหญ่นะใหญ่ขนาดเต็มฝ่ามือแบบนี้ นี่
มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ใช่อันนี้ยุคต้นครับ ผมเขียนราคาใส่มือทันไหมเนี่ย ของที่เป็นงานที่เป็นนะวัตถุดิบเป็นของทนสิทธิ์ นะครับแล้วศิลปะเป็นพ่อเดิมและความเก่าถึงแบบชัดเจนแบบเนี้ยไม่ถูกและจริงๆไม่ได้มีเยอะครับ
มาที่สองหมื่นสองพันบาทมาที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นสี่พันบาทครับ เพื่อนผมเช่ามาแปดหมื่นห้าขี้เล่กว่านี้พี่วีครับ
เขาตีเป็นแสน
ยุคปลายเนื้อจะไม่จัดแบบองค์นี้ครับ
อ่าอันนี้ยุคต้นแบบเข้าใจง่าย
อืมราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นสี่พันบาทนะครับ ดูง่ายดีจังงาชิ้นนี้
แล้วก็อยากจะบอกว่าณปัจจุบันน่าจะไม่ได้เห็นแบบดูง่ายๆแบบนี้กันแล้ว
ยุคต้นเข้าใจมากง่ายมากๆนี่สองหมื่นสี่ครับมาสองหมื่นสี่ห้าร้อย
เท่าไหร่นะ เฮ้ย โหใครพลาดตรงนี้ผมบอกคุณเลย วันนี้คุณซื้อไปนะ คุณเอาไปเลี่ยมนะคุณใส่ไปแล้วแต่ถ้าไม่มีคนขอซื้อคุณถึงห้าหกหมื่นให้เตะ
อยู่ที่สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ถ้าพอเดิมราคานี้
พอน้อยรอพอน้อยมามาครับ
พอน้อยรุ่นสอง
อ่า
แล้วสวย อ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ สองนาที
สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
รูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาสวยสวย
เปิดแรกมาแล้วครับมาที่ เก้าพัน บาท เปิดแรกมาที่ เก้าพัน บาทแล้วรูปหล่อพ่อน้อยรุ่นแรก
แล้วแบบสวยๆด้วยนะ
ดำปิดเลยพ่อน้อยมาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ
อะไรนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
พอน้อยวัดธรรมศาลาต้องบอกครับเป็นพระเครื่องที่หลวงพ่อเงินบอกว่า เก่งกว่าท่าน เป็นพระเครื่องที่ผมบอกเลยครับตำรวจก็ใช้โจรก็ใช้นักเลงก็ใช้เพราะแขวนแล้วจะไม่ตายโหงครับ ยิงไม่ออกเขาบอกเพราะเงินเนี่ยยิงไม่เข้าแต่โดนแล้วมันเจ็บนะแต่พ่อน้อยเนี่ยยิงไม่ออกเลยเนี่ยครับ
ตำรวจแขวนกันเยอะ มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ประสบการณ์ของพระเครื่องพ่อน้อยนะให้คุณฟังคนเล่าคุณฟังมาเถอะโอ้โห เยอะมากมาย นะโดนระเบิดปาที่หน้าบาวไม่เป็นไรเหรียญรุ่นสองแขวนเหรียญหนึ่งสามออกมาทำบุญออกมาจากวัดวัดธรรมศาลาที่ติดถนนพระประโทนนะติดถนนใหญ่นะโดนรถสิบล้อชนไม่เป็นอะไร นี่นะครับมีหน้าคนหนึ่งก่อนจะบวชไปเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลงานบวชตัวเองนะไปโกงเขา นะปรากฏว่าโดนปืนจ่อเลยครับเนี่ยพ่อเอาสร้อยทองคำนะแล้วก็ใส่หน้าเสือพ่อน้อยว่ายิงไม่ออก ฮือฮากันหมด
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะครับ
นี่แหละครับ
พระเหนียวขวัญใจตำรวจเสื้อเกาะแห่งเมืองยอดแหลม
ณในสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับตำรวจโจรทหารนักเลงต้องแขวนพ่อน้อยครับ
มาหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยบาทครับพ่อน้อยเหนียวสุด ผมมีลูกชายคนเดียวยังให้แขวนพ่อน้อยเลยครับองค์เดียวในคอเลยด้วย อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยนะครับราคาสุดท้าย
หมดเวลาเวลาหมดแล้วด้วยรูปเหมือนพ่อน้อยมือสองนี้ราคาเดียวกับเต่าสุขใจบล็อกบอล
มาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
เอาละครับพ่อน้อยวัดธรรมศาลารูปหล่อรุ่นสองใครได้ไป
โอ้โห ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ อาริยะนะครับหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยบาท พี่บุญยฤทธิ์มาไม่ทันพี่พิพัฒน์ชูชาติ
โอ้นี่กระโดดไปหมื่นสี่ห้าเลย
มาไม่ทันครับ อืม
นี่ฮะ
พอเงินตามมาเลยครับ
พอเงินวัดดอนเยหอม
โอ้โห ยอดนิยม
นี่รูปหล่อรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยและสวย มันต้องสวยอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าสวยครับ
เพราะเงินผมขึ้นคอตลอด
อ่าพี่วายุขอบคุณมากพี่ยาวุพี่วายุเป็นคนให้ แหนบหลวงพ่อแทนที่ยังพบเห็นอันเดียวในประเทศนี้มาให้ผมนะซึ่งพ่อเขาได้รับมาจากพ่อสอนวัดเสริงสาง สุดยอดขอบคุณพี่วายุมากๆนะครับระลึกถึงเสมอ เทพเจ้าแห่งนยหอมพ่อเงินวัดนยหอม ไม่มีพระเกจิรูปใดในประเทศนี้จากอดีตกับปัจจุบันที่ได้รับการนิมนต์ปลุกเสกเหนือจรดใต้ ถ้าเมื่อร้อยปีที่แล้วมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าณปีสองพันห้าร้อยก็มีพ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่ครับ พระเถราจารย์ที่แม้แต่พระสังฆราช นะยังยังต้องกำชับนักหนาว่าเสกวัตถุมงคลที่ใดต้องให้มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ทุกพิธีสำคัญของประเทศไทย
พระเครื่องนครปฐมเป็นยอดนิยมตลอดกาล ผมขึ้นคอตลอดครับพ่อเงินเงินเข้าดีตามชื่อเลยครับ
นี่ชื่อท่านเป็นมงคลนามพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือรูปหล่อรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อย
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า มาแล้วครับเปิดแรก เก้าพัน บาทที่พี่สาลิตครับ มาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
อ้าวลูกพี่ผมเข้ามาเหรอสวัสดีครับนี่บอสเจี๊ยบดีศักดิ์
เกียบมาหนึ่งหมื่นห้าร้อย มา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับนี่บอสเจี๊ยบเนี่ยฮะท่าเรือนี่ลูกพี่ผม
เนื้อออกเหลือง นิยม มาที่
หนึ่งนาทีผ่านไปครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย เพราะเงินของท่านเนี่ยทุกชิ้นครับแคล้วคลาดเป็นที่สุด
แล้วองค์นี้คือสวย ในคำว่าสวยคือหกสิบหกปีแต่ลมดำยังอยู่ครบ นี่แล้วหล่อแบบเนี้ยดูง่าย นี่
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
เอาว่าใครที่แขวนพระเพราะเงินเนี่ย รูปหล่อรุ่นแรกของนั้นอ่ะ จะยังไงให้สุดก็อยู่ที่รุ่นแรกกว่าล่ะเหรียญรุ่นแรกเป็นล้านนี่รูปหล่อรุ่นแรก
ไม่พูดเยอะองค์นี้แชมป์โลก
โอ้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นี่แหละครับรูปหล่อรุ่นแรกคุณจะเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ เก็บให้สุดก็ต้องหยุดที่คำว่ารุ่นแรก
สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอแล้วครับองค์นี้สวยมากๆเขาบอกมีเพราะเงินไม่ตกรถเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนรู้จักเหนือจรดใต้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ที่พี่อาริยะนะครับ
ต้องบอกว่าได้ไปคู่กันเลยนะถ้าเป็นพี่อริยะนะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่อาริยะนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทรุ่นแรกมักดีเสมอถ้าไม่ดีไม่มีรุ่นสอง
อ่าอันนี้เป็นมีเหตุผลนะถ้ารุ่นแรกออกมาแล้วใช้ไม่ดีไม่มีรุ่นสองแน่นอน
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่อาริยะนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เพิ่งไปกราบหลวงพ่อมาเมื่อตอนเย็นนี้เลยครับวันนี้พี่ณรงค์ศักดิ์
สุดยอดครับท่านก็จะเป็นอยู่ในกุฏิแล้วกุฏิท่านอาจจะเป็นเสือ ถูกป่ะมีรูปเสือทำไมมีรูปเสือเพราะเพราะเงินเกิดปีขานครับ
ได้ของสวยไปคู่เลยพี่เขา
อ่าโอเค